ว่าไงหมูเกิด
อ้าว
ประวัติเกิด
ที่สะพานตากสิน 1 เนี่ย แม่เขา
พี่ตี สถานีรถไฟตรงนี้ที่ผ่านหน้าบ้านไหนวะ
เดี๋ยวให้เขาเล่าประวัติเขาก่อนว่าพ่อกับแม่เจอกันไง
ตอนเช้าเนี่ยแม่เขามาตื่นมาใส่บาตรทุกวันทุกวัน ถึงพ่อเนี่ย
นี่วงเวียน
เขามาเข้าค่ายมวยอยู่วัดใหญ่ วัดใหญ่ศรีสุพรรณ
ว่าไป
ตอนเช้าเขาก็มาวิ่งออกกำลังกายเนี่ย วิ่งรอบวงเวียนใหญ่ แล้ววนมาถึงสะพานตากสินเนี่ย เจอแม่ทุกเช้า แม่มาใส่บาตร แกก็วิ่งไปมองไป วิ่งไปมองไป <laughs> พาไประนอง
พาไประนอง พาแม่ไประนอง
พาแม่ไประนอง
มีเชื้อสายกรุงเทพเลยมาพักตรงบ้านเมื่อกี้ใช่ไหมบ้านที่สังกะสี
ใช่
เดี๋ยวจะเอารูปลง
หมูหันมาตัวหนึ่ง
ได้เกิดหมูหัน
มีหมูตัวเดียวเหรอ ไม่มีคนอื่นอีกเหรอ
มีหลายตัว <laughs> แต่มีหมูหันอยู่ตัวหนึ่ง <laughs> เออ แม่ประวัติการกำเนิดของคุณลุง
เนี่ย หมู ตรงนี้นี่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นี่ไปมหาชัยนี่
ไปมหาชัยผ่านหน้าบ้านพี่
อ่ะ นี่ลุงหมูคนนี้